สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องเราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ โดยการเดินทางวันนี้นะคะ ช่องเราอะค่ะจะใช้วิธีการเดินทางโดยรถไฟฟ้า แล้วก็ไปต่อเรือที่ท่าเรือสาทรนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูเส้นรถเส้นเดินทางรถไฟฟ้าก่อนค่ะ อันนี้ก็คือเราจะเดินทางจากจุดของเราเนี่ยก็คือสถานีศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปดูนะคะว่าเราซื้อตั๋วยังไงได้บ้าง ก็คือวิธีซื้อตั๋วเนี่ยจะซื้อตั๋วที่ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เป็นตู้อัตโนมัตินะคะ นี่เราก็จิ้มหน้าจอไปเลย อันนี้เราจะไป ลงเรือที่สะพานตากสินนะคะ เราก็จิ้มไปเลยค่ะ ราคามันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้จากจุดที่เราขึ้นไปจนถึงสะพานตากสินนะอยู่ที่ หกสิบสอง บาทนะคะ ชำระเงินได้ทั้ง คิว อาร์ Code หรือว่าเงินสดก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะไปซื้อตั๋วที่ตรงนี้ค่ะ หน้าสถานีจะมีตู้บริการมีเจ้าหน้าที่ คอยจำหน่ายตั๋วอยู่นะคะ สามารถซื้อตรงนั้นได้เลย นี่เราก็ขึ้นมารอรถไฟฟ้าด้านบนค่ะ อันนี้รถไฟฟ้าก็มาแล้วนะคะ การเดินทางวิธีนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้แบบเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเร็ว นี่เรามาถึงแล้วนะคะ สถานีสะพานตากสิน ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องมาเปลี่ยนขบวนที่สยามก่อนนะคะ เดินทางมาสายบางหว่าค่ะ มันก็จะผ่านสถานีสะพานตากสินแล้วก็ลงนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปท่าเรือสาทรเนี่ย เราก็มาดูประตูทางออกค่ะ ว่าประตูทางออกท่าเรือสาทรเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะมีแผนที่คอยบอกอยู่ อันนี้เราจะออกประตูหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ท่าเรือข้ามฟาก ท่าเรือสาทรนะคะ นี่เราจะมาออกประตูหนึ่งค่ะ ก็ไปตามทางเลยค่ะ ไปตามทางแล้วก็ลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเดินลงไปด้านล่างเลย ตรงนี้ก็ก็จะถึงท่าเรือเลยค่ะ มันจะมีทั้งเรือข้ามฟาก เรือไปเอเชียทีค เรือไปไอคอนสยามนะคะ เราก็สังเกตเอา แล้วก็อันนี้เราจะไป ท่าเรือ อ่าพานนกค่ะ หรือว่าท่าเรือศิริราชนะคะ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ หรือว่าตลาดวังหลังนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงเนี่ย มันก็จะมีแผนที่คอยบอกว่าเราจะไปแบบเรือธงสีอะไรดี อันนี้เราจะไปเรือธงส้มนะคะ เราต้องมาซื้อตั๋วก่อนค่ะ อันนี้จะมีตู้ที่ให้เราซื้อตั๋วอยู่นะคะ แล้วก็ไปบอกเขาเลยค่ะ ว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวเขาก็จะ ให้ตั๋วเรามา อันนี้เราจะไปธงสีส้มนะคะ มันจะเป็น สิบหก บาทตลอดสายนะคะ มันก็จะแวะแวะเยอะหน่อย ปลายทางอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ธงมันก็จะมีหลายทั้งธงส้ม ธงเขียว ธงฟ้านะคะอันนี้เราจะไปธงสีส้มค่ะ ด้านในก็สะอาดสะอ้านค่ะ เป็นโถงใหญ่ แล้วก็มีที่นั่งให้รอเรือ นี่ นี่ก็จะเป็นเรือของเราค่ะ มาแล้วค่ะ แล้วก็ต่อแถวนะคะ เขาก็จะประกาศนะคะว่าธงส้มเต็มตัวนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินตามเขาไปเลย ต่อแถวขึ้นเรือนะคะ นี่ ไปเลยค่ะ ขึ้นเรือไปก็ ก็ไปตามหาที่นั่งเลยค่ะ อันนี้ก็นั่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ ก็เลือกที่นั่งเองได้เลยค่ะ หัวเรือท้ายเรือแล้วแต่เลย ไม่ได้ระบุเลขที่นั่งนะคะ ไปแล้วค่ะ เดินทางไปแล้ว นั่งเรือก็ดีนะคะ ลมเย็นค่ะ ไม่แออัดเท่าไหร่ด้วย ถึงเลยถึงท่าน้ำเลย นี่อันนี้ก็จะผ่านไอคอนสยามนะคะ แต่ถ้าใครจะไปไอคอนสยามเนี่ยมันก็จะมีเรือรับส่งของอ่าสาทรกับไอคอนสยามอยู่นะคะ ไม่ต้องนั่งเรืออ่าโดยสารก็ได้ นี่ก็จะผ่านแบบวัดวาอาราม นี่ก็จะผ่านวัดอรุณด้วยค่ะ ใครอยากมาเที่ยววัดอรุณก็นั่งเรือธงส้มมาได้นะคะ ก็ขึ้นตรงท่าน้ำนี้เลยก็ถึงวัดเลย คนก็เดินทางโดยเรือเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ นี่ก็จะถึงแล้วเนี่ยค่ะ ตึกโรงพยาบาลศิริราชนะคะ หรือว่าตลาดวังหลังนั่นเอง แต่ว่าชื่อสถานีเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าสถานีพานนกนะคะ ถ้าเราข้ามฝั่งไปก็จะเป็นท่าพระจันทร์นะคะ สามารถไปเดินเที่ยวตรงสนามหลวงหรือว่าไปพระราชวังได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง แต่มันจะเป็นเรือข้ามฟากนะคะ นี่แล้วก็ขึ้นเลย นี่ค่ะ ท่าพานนกนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเรือข้ามฝั่งค่ะเมื่อกี้ค่ะ เรือข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่ง นี่เดินออกมาแล้วค่ะ ซ้ายมือนี่ก็เป็นตลาดวังหลังเลยค่ะ ที่มีเขาขายของกินดังๆ อันนี้เราก็จะมาโรงพยาบาลศิริราชค่ะ อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ อันนี้เราจะเข้าประตูพยาบาลนะคะ ประตูคณะพยาบาลค่ะ เดินเข้าไปเลย อันนี้ก็ถึงแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชนี้นะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณด้วยค่ะ เผื่อใครจะมาก็ใช้วิธีเดินทางวิธีนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าการเดินทางรถไฟฟ้าแล้วมาต่อเรือมาโรงพยาบาลศิริราชครั้งนี้จะมีประโยชน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ